ซึ่งก็กลายมาเป็นประเด็นเตือนภัยที่ทำเอาสาวๆหลายคนถึงกับขวัญผวาเมื่อดีเจมิรินด้าดีเจสาวสวยก็ได้ออกมาโพสต์เล่าถึงประสบการณ์เฉียดภัยร้ายในขณะเข้าพักที่โรงแรมดังแห่งหนึ่งเพื่อเตรียมไปร่วมงานเทศกาลดนตรีระดับโลกอย่าง EDC แต่กลับต้องเจอเหตุการณ์ที่น่ากลัวยิ่งกว่าเรื่องลึกลับเมื่อมีบุคคลปริศนาพยายามใช้คีย์การ์ดเปิดประตูเข้ามาในห้องในขณะที่เธออยู่เพียงลำพังดีเจมิรินด้าก็ได้รับเหตุการณ์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวว่าในวันเกิดเหตุเธอก็มีอาการปวดจึงไม่ได้ออกไปร่วมงาน EDC และก็นอนพักผ่อนอยู่ที่ห้องเพียงคนเดียวเหตุการณ์เริ่มผิดปกติเมื่อได้ยินเสียงกลิ่งหน้าห้องครั้งแรกเธอก็ได้ยินเสียงผู้ชายพูดว่าเฮ้ยจึงได้ส่องตาแมวแต่ก็ไม่เปิดประตูและก็เงียบเสียงเอาไว้แต่ความน่ากลัวก็ยังไม่จบแค่นั้นเมื่อมีการกดกริ่งในครั้งที่สองเธอจึงได้ตัดสินใจเตรียมมือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอเพื่อเก็บเป็นหลักฐานและวินาทีนั้นเองประตูก็ถูกเปิดออกโดยที่ใช้คีย์การ์ดจากภายนอกและก็มีคนพยายามดันเข้ามาแต่โชคดีที่หลังจากได้ยินเสียงกริ่งรอบแรกเธอก็มีไหวพริบรีบคล้องโซ่ล็อกประตูอีกชั้นเอาไว้ทันทีก็เลยทำให้ผู้บุกรุกไม่สามารถเข้ามาได้ภายหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ดีเจสาวก็รู้สึกว่าไม่โอเคอย่างมากกับการรับมือของทางโรงแรมในช่วงแรกจึงได้ตัดสินใจเข้าแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีที่สภ.เชิงทะเลซึ่งความคืบหน้าล่าสุดเธอก็ทำเอาช็อกยิ่งกว่าเดิมเมื่อผลการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าผู้ก่อเหตุก็คือคนในโรงแรมนี่เองดีเจมิรินด้าระบุข้อความอัปเดตว่าสรุปเลยนะคะก็คือคนในโรงแรมค่ะทางโรงแรมแจ้งมาแล้วว่ามีการออกคีย์การ์ดจากใครสักคนในนั้นตอนนี้ทางโรงแรมกำลังสืบต่อไปอีกทีนะคะว่าเป็นใครกันซึ่งล่าสุดดีเจมิรินด้าก็ได้ย้ายที่พักไปยังโรงแรมอื่นเพื่อความปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วและขอบคุณทุกความเป็นห่วงเป็นใยจากเหล่าแฟนคลับพร้อมทั้งฝากเรื่องนี้เอาไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้หญิงที่เดินทางหรือว่าพักคนเดียวให้ตรวจสอบก่อนประตูและก็ล็อกทุกชั้นให้มันแน่นหนาเสมอเพราะว่าภัยอันตรายอาจจะมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง